ถ้าคุณมีความทุกข์อ่ะ ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันขณะไปเรื่อยๆปัจจุบันขณะมันจะดึงคุณออกจากความทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความทุกข์เนี่ยคุณอย่าไปขังตัวเองอยู่เงียบๆแล้วไม่มีกิจกรรมทำ คุณหางานทำดีกว่า ทุกข์ใหญ่ๆให้คุณสร้างโปรเจกต์ใหญ่ๆเพื่อดึงคนคุณขึ้นมา ถ้าสมมติว่าทุกข์เล็กๆก็หาอะไรทำเล็กๆแต่ถ้าทุกข์ใหญ่ๆคุณทำอะไรที่มันใหญ่ไปเลยไอ้สิ่งนี้มันจะดึงคุณขึ้นมาได้มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะ แต่จริงๆมันเป็นแบบนั้นสมมุติเรามีความทุกข์มากนะครับเราใช้ความคิดในเชิงบวกหรือเชิงกุศลเนี่ยเข้าไปปลอบประโลมตัวเองเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องหายดี 100% แต่ให้ขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วคุณใช้ปัจจุบันขณะที่มันเป็นอะไรที่คุณต้องทำแบบยิ่งยวดอะถมเข้าไปอะ มันจะดึงคุณขึ้นมาได้ ศิลปินระดับโลกนี่ทำแบบนี้ทั้งนั้น เวลามีความทุกข์เนี่ยเอาความทุกข์มาแต่งเพลงทำอัลบั้มเอาความทุกข์มาเขียนหนังสือเอาความทุกข์มาทำงานศิลปะเอาความทุกข์มาสร้าง ประติมากรรมเอาความทุกข์มาสร้างงานนิทรรศการต่างๆพวกนี้ อันนี้คือรู้จักใช้ของที่มัน ไม่ดีเปลี่ยนให้กลายเป็นของดีขึ้นมาได้